พี่น้องพอๆกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคย พี่น้องเข้ามาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเข้ามาชมกันเลย เอาพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง
มื้อนี้ได้ลาบน้ำตกพี่น้องเอ้ยบ่าวน้อยเขยหล่าเฮ็ดเองให้บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย ลาบน้ำตก
มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง
มาพี่น้องมาแซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอาลุย ลาบน้ำตก ครับผม แซ่บเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยตอนบักใหญ่นะ
ตอนนี้เลยแซ่บ
ใจบุรพาได้พี่น้องเอ้ยมันสิหอม สูตรอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย สูตรแบบอีสานได้นี่ <laughs> คืออยากก็เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย จักแนวใดล่ะ
เฮ็ดเองแซ่บเองเฮ็ดเองแซ่บเอง
แซ่บอยู่ อืม สูตรอีสานเด้อพี่น้อง อืม เออนี่เนาะ
ลิ้นอ่อน
งามงาม เริ่มงามแล้วสิ่งเลย ว่าหันเพียกินพี่น้องเอ้ย
มันถึงบอกเลย
อืม นะ แตงโมก็ไม่ไม่น้อย กินน้ำล้างตัวนี้ ลืมบอกพี่น้องครับ ไม่กินน้ำหนัก กินข้าวใช่ป่ะพี่น้อง ทำน้ำ อืม
ตอนบักใหญ่ อืม
เชอะเชอะเชอะ ไก่กับพ่อไก่ขึ้นมา
มึงจะอิหยังของคอ
อืม
มึงแม่ยางของคอไก่
ดื้อ
เต็ม
พ่อหลอก
ข้อบาทมาไก่
ตัวใหญ่และตอด
เดินจะลอย
ไก่ใหญ่เตะมัน
สองโตแล้วได้นะพอหลอกตัวนั้นก็เจ็บแข้ง ใจหน่อยบ่หลาย <laughs> กอดกัน
ครับบ่ ภาพธรรมศาสตร์เนาะ เก็บน้ำขาวให้ข้างหน้าอย่างนี้ ภาพธรรมศาสตร์ ภาพหน่อย บริสุทธิ์ <laughs> เก็บมันน้ำขางให้ข้างหน้านี่นะครับน้อย อ่าพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนอาหารนี่ก่อนบัดนี้
ของหวาน
เอาไว้ใช่ก่อนตัวนี้ มาลุยของหวานต่อพี่น้อง
โม
ยันมาย่อมาทั้งนี้
เอาไปรักบนติ
ลงทั้งทาง
เด้พี่น้องนี่มีของหวานต่อ มาจังได้ดีมา โอ้ได้โม่มาพี่น้องเอ้ยไปเวียกเมื่อวาน นี่เอาแบบนี้เนาะ
ยับเขาติลงรอ
มาเลยยังไม่หรอก ขโมยอยากกินหมกหมู ยังไม่หรอก เอาเอาลุยลุย โอ้ย
นี่ หมกหมู อร่อย
มันกล้องแม่งเลย
อ่ะ บังเฮียเด้อ
เสือ เสือเสือ
บังเฮีย
โอ้
โอ้ย
นี่นี่พี่น้องเบิ้งลูก
นี่แรม
นี่ แรม
มาแม่
พี่ร้อยมานั่งเลยไหม นั่งน้ำพอไหม
นี่แดงแดง แดงคักนะ
อืมเนี่ย โอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ ของหวานของหวาน เฮ็ดอาญะอยู่นี่ โอ้ อืม
นี่พี่ปุ๊
อืม ลุย อืม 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 กินรับตานะมันสิรู้สึกว่ามันหวานชื่นใจพี่น้องเอ้ย ลุยบอมลุย บ่เบิดเลย กินให้เบิดเด้อ
หมด ของน้อยโพด นี่ แล้วก่อน
เราไปใส่ไม้ที่มันติดแทงลอย
โอ้ยใจ
สบายดี เอาสำหรับคลิปนี้มันเราก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพี่น้องเข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีบ่ลง